สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูอ้อยนะคะ กับวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องสระลดรูปกันนะคะ ที่มีด้วยกันอยู่สี่สระก็คือสระโอสระอสระเอและก็สระอัว แต่ก่อนอื่นไปดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้ก็คือนะคะ นักเรียนอ่านเขียนคำที่ผสมกับสระลดรูป นะคะ ที่เราจะเรียนก็คือสระโอสระอสระเอและก็สระอัวได้นะลูกนะ ข้อสองนักเรียนมีความรับผิดชอบในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย ไปทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ มาทบทวนบทเรียนกันนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องสระ เปลี่ยนรูปไปใช่ไหมลูก สระเปลี่ยนรูปนะคะ ก็จะใช้คำว่าแปลง แปลงคือเปลี่ยน เปลี่ยนคือแปลงนั่นเองนะคะ สระที่แปลงรูปมีสระอะไรบ้างคราวที่แล้วลูก มีสระอะใช่ไหมคะ เมื่อไรที่แปลงรูปละลูก สระอะแปลงรูปสระอะเป็นไม้หันอากาศเมื่อมีตัวสะกดนั่นเอง สระที่สองสระเอะแปลงรูปสระอะเป็นไม้ไต่คูเมื่อมีตัวสะกดเก่งมากค่ะลูก ต่อไปสระแอะนะคะ แปลงรูปสระอะเป็นไม้ไต่คูเช่นเดียวกัน ก็เมื่อมีตัวสะกดนั่นเองนะลูกนะ ต่อไปสระสุดท้ายสระเออแปลงรูป ตัวอเป็นสระอิเมื่อมีตัวสะกดเก่งมากค่ะลูก มาเริ่มกันเลยนะคะ กับสระลดรูปสระที่หนึ่งก็คือสระโอนะคะ มาดูตัวอย่างคำนะคะ คอโอ นอ คน สระโอลดรูปไปเมื่อมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ไปดูตัวอย่างที่สองนะลูกนะ สระโอนะลูกนะ ชอโอ กอ ชก อ่า นะคะ เห็นไหมลูก สระโอลดรูปไปหมดเลยใช่ไหมคะ เมื่อมีกอไก่เป็นตัวสะกด ต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ สระลดรูป สระโอต่อนะคะ นอ โอ มอ นอโอมอ นม อ่า สระโอหายไปหมดเลยใช่ไหมลูก ไปดูตัวอย่างต่อนะคะ สระโอกันต่อนะคะ ซอโอ นอ ซน เห็นไหมลูก สระโอลดไปหมดเลยใช่ไหมคะ อ่ะ ไปต่อที่สระ มาที่สระลดรูปต่อไปก็คือสระอนะลูกนะ พออรอพร อ่าเมื่อไหร่ที่มีรอเรือเป็นตัวสะกดสระอจะลดรูปไปนะลูกนะ ไปดูคำต่อไปนะคะ มา สระลดรูปสระอกันต่อนะคะ กอรอกร สระอลดรูปไปเมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกด ไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ นอรอนอนสระอลดรูปไปเมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดไปต่อกันเลยนะคะ กับสระเออลดรูปนะคะ คอเอยอเคย อ่าตัวอนะคะ ตัวอลดรูปไปนะคะ เหลือแต่สระเอที่เราเห็นมองเห็นใช่ไหมลูกอ่ายักษ์กินอ่างนะคะครูอ้อย จำแบบนี้ยักษ์กินอ่างนะคะ ใครจะเอาหลักการจำครูอ้อยไปก็ได้นะคะ ยักษ์กินอ่างนะคะ เป็นการจำนะคะ เป็นการจำที่ ถึงแม้จะตลกไปแต่ว่าก็สามารถที่จะทำให้เรานะคะ นะคะจำได้ดีได้นะลูกนะ มาสระเออลดรูปกันต่อนะคะ ลอเอยอเลย อ่านะคะ ตัวอลดรูปไปนะคะ เมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกด ไปกันต่อนะคะกับ สระเออลดรูปนะคะชอเอยอเฉยนะคะ ตัวตัวอลดรูปไปเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกด ไปต่อกันนะคะ ผอเอยอเผย เผยนะคะ ตัวอลดรูปไปเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะลูก มาดูต่อกับสระอัวกันต่อนะคะ สระอัวลดรูปใช่ไหมลูก ชออัว นอชวน ชออัวนอชวน เมื่อกี้อะไรลดรูปไปลูก อ่า ไม้หันอากาศลดรูปไปเมื่อมีนอหนูเป็นตัวสะกดเก่งมากนะลูกนะ มาต่อกับสระอัวนะคะ มาต่อกับสระอัวลดรูปกันนะลูกนะ สออัว ยอ สวย สออัวยอสวย เด็กๆเห็น อะไรลดรูปไปเมื่อกี้ลูก อ่า ไม้หันอากาศนั่นเองนะคะ สออัวยอสวยนะคะ ไม้หันอากาศนะคะ ลดรูปไปเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกด ไปดูตัวอย่างกันต่อนะคะ พออัวนะคะ พออัวกอพวกนะคะ พออัวกอพวก ไม้หันอากาศลดรูปไปเมื่อมีกอไก่เป็นตัวสะกด เก่งมากค่ะลูก ไปดูกันต่อนะคะกับสระอัวลดรูปนะคะ สออัว นอสวน อ่ะ นักเรียนเห็นอะไรลดรูปไปลูก แวบๆ อ่ะ ไม้หันอากาศนั่นเอง เก่งมากค่ะลูก มาสรุปบทเรียนกับสิ่งที่ได้เรียนรู้กันไปนะคะ อ่าสระที่เราเรียนไปสระที่หนึ่งคือสระโอนะคะสระโอลดรูปทั้งหมดนะลูกนะเมื่อมีตัวสะกดนะคะหายไปหมดเลยทั้งโอและก็อะนะคะ เรียกว่าลดรูปทั้งหมดนะลูกนะเมื่อมีตัวสะกดสระที่สองนะคะสระอ สระอลดรูปเมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ สระอลดรูปเมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดสระที่สามของวันนี้ก็คือสระเออ ลดรูปตัวอนะคะเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะสระที่สี่ที่เราเรียนไปก็คือสระอัว เราจะลดรูปไม้หันอากาศเมื่อมีตัวสะกดนะคะเก่งมากค่ะเด็กๆมาดูภาระงานของวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำบัตรคำนะคะให้นักเรียนทำบัตรคำหนึ่งชิ้นนะคะ นะคะแล้วก็ส่งมายังไลน์ส่วนตัวของครูอ้อยนะลูกนะ บัตรคำขั้นตอนในการทำบัตรคำนะคะนักเรียนก็ต้องเตรียมกระดาษนะคะเตรียมกระดาษแข็งขนาดความกว้างนะคะยี่สิบเอ็ด คูณความสูงสิบห้าเซนติเมตรนะลูกนะถ้านักเรียนไม่มีกระดาษแข็งจะใช้วัสดุเหลือใช้ก็ได้กระดาษลังกระดาษกล่องขนมหรือกระดาษอื่นๆที่หาได้นะลูกนะถ้าไม่มีก็ทำลงสมุดนะลูกนะ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีแล้วก็เขียนคำให้ตรงกับภาพ คำนะคะคำที่นักเรียนจะเขียนหรือภาพที่นักเรียนจะวาดต้องเป็นคำที่ผสมกับสระในบทเรียนของเราวันนี้ก็คือสระลดรูปจะเป็นสระโอสระอสระเออหรือสระอัวนักเรียนก็เลือกไปหนึ่งสระไปดูตัวอย่างของครูอ้อยนะคะ ครูอ้อยตัวอย่างบัตรคำของครูอ้อยนะคะครูอ้อยเลือกสระโอนะลูกนะครูอ้อยก็วาดภาพคนกำลังยกกล่องใช่ไหมลูกอ่ะ แล้วเราก็ ใส่คำที่ตรงกับภาพก็คือคำว่ายกยอโอกอยกใช่ไหมลูกแต่สระโอลดรูปไปเมื่อมีกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูฝาก นะคะให้นักเรียนทำงานที่ได้รับมอบหมายนะลูกนะถ้าสงสัยอะไรก็นะคะไลน์มาถามครูอ้อยได้นะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ